สิ่งที่ได้ไปถึงก็ไปรับรายงานจากทางกองทัพภาคที่2และผมคิดว่าข้อมูลที่มันออกมาอยู่ปัจจุบันผมได้คุยกองทัพภาคที่2คุยกับท่านแม่ทัพแล้ว มันบิดไปจากสิ่งที่เป็นอยู่เยอะเหมือนกันเพราะนั้นตรงนี้อยากให้เราได้ระมัดระวังเรื่องข้อมูลข่าวสารนะครับ สิ่งที่ยกตัวอย่างเช่นเรื่องการขุดระเบิดแล้วมาวางหมดเรียบร้อยเนี่ย ทางกองทัพภาคที่3ทั้งแม่ทัพภาค3ทั้งแม่ทัพกองกำลังสุรนารียืนยันว่าไม่เคยมีทุ่นระเบิดอยู่ตรงมาลุกล้ำอยู่ตรงนั้นที่จะมาขุดเริ่มวาง ภาพนั้นเป็นภาพเก่าอยู่ที่ขวามือทางฝั่งขวาของปราสาทเขาพระวิหารก็คือลงมาอีกทางศรีสะเกษทางข้างล่างซึ่งเป็นเขตที่มันมีทุ่นระเบิดแล้วเราก็ตรวจค้นแล้วก็พยายามจะจับอยู่แล้วเพราะนั้นอันเนี้ยพอมาบอกว่าเขาบุกเข้ามาแล้วแล้วก็มาวางทุ่นระเบิดแล้วเรายังนิ่งอีกเนี่ยมันเป็นการสร้างความ ให้เกิดความสับสนแล้วก็เป็นการทำลายนะครับศรัทธาความร่วมมือของพี่น้องประชาชนซึ่งไม่เป็นผลดีเลยกับการที่กำลังสู้อยู่กับเรื่องนี้นะครับอีกหลายเรื่องนะครับคือเรื่องที่เรื่องปิดด่านเนี่ยท่านก็พูดกับผมชัดเจนว่าท่านเสนอว่า ท่านพูดถึงการปิดด่านเนี่ยท่านหมายถึงว่าหลังจากที่การเจรจา JBC ไม่สำเร็จนะครับอันนี้คือมาตรการต่อไปที่จะเสนอตามและถ้ามีเขาจะเสนอมาตามลำดับชั้นถึงผบ.ทบ.และถึงผมนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ถูกบิดไปที่ไม่ตรงข้อเท็จจริง เราเห็นพ้องต้องกันอยู่แล้วเรื่องการปิดด่านเพราะเราพูดตั้งแต่ต้นว่าเราเดินแนวทางสันติและก็จะเพิ่มจากเบาไปหาหนักโดยมีการประเมินเหตุการณ์ร่วมกันนะครับเมื่อวานผมได้คุยกับทั้งกองทัพทั้งแม่ทัพภาคที่2แล้วก็ทั้งผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีนะครับแล้วก็หน่วยปฏิบัติทั้งหมดนะครับได้ขึ้นไปเยี่ยมบนเนินทั้งหมดด้วยนะครับอันนี้ก็อยากจะเรียนให้ทราบนะครับแล้วก็หลายเรื่องแม้กระทั่งเรื่องผมก็ไม่อยากพูดเรื่องผมละแต่ว่าก็มีเรื่องเนี่ยผมก็เห็นมีการเอาไปโพสต์นะครับบางคนเป็นถึงระดับ กรรมการบริหารหรือโฆษกของพรรคเนี่ยก็เอาไปโพสต์อยู่ในกลุ่มไลน์ต่างๆอันนี้ก็ไม่เป็นผลดีนะครับและการให้ข้อมูลที่เป็นเท็จเนี่ยมันมีผลนะครับ แล้วก็ท่านก็เป็นกรรมการบริหารด้วยอันนี้ก็ควรจะต้องระมัดระวังนะครับผมคิดว่าพรรคฝ่ายค้านต้องมีสติ นะครับวันนี้เราต้องการความร่วมมือกันและก็ข้อเสนอแนะเป็นสิ่งที่เสนอได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่หยิบเอา fake news เนี่ยไปล่อนอยู่ในโซเชียลมีเดียซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำแล้วก็เรื่องที่บอกว่ามีการที่จะ ประชุมสมช.โดยเหล่าทัพไปประชุมเสร็จแล้วนายกไปเรียกประชุมอื่นทำให้เหล่าทัพรอเกินนี่ก็ไม่เป็นความจริงนะครับเมื่อวานผบ.ทบ.ก็ไปกับผมแล้วเรื่องนี้ทั้งหมดเป็นเรื่องของผบ.ทบ.นะครับส่วนเมื่อวานถ้าจะมีก็เป็นการประชุมซึ่งผมสั่งการให้เขามีการประชุมสมช.ชุดเล็ก ในการได้พิจารณาเรื่องนี้ ซึ่งก็ได้พิจารณาเรียบร้อยวันนี้ก็จะส่งรายงานผมนะครับ แล้วก็หลังจากเคลียร์เนี่ยเวลาที่ส่งสั่งการไปแล้วว่าสมชในฐานะฝ่ายนโยบายเนี่ยเขาจะประชุมกันตลอดนะครับในช่วงนี้แล้วก็จะรายงานให้ฝ่ายนโยบายกับฝ่ายปฏิบัติเนี่ยมันสอดล็อกกัน แล้วสำหรับสมชเนี่ยถ้าการปิดด่านหน้าที่เขาจะต้องมีส่วนพิจารณาโดยตรงนะครับ ถึงแม้จะเป็นอำนาจถ้าเป็นกฎอัยการศึกก็เป็นอำนาจของแม่ทัพก็สามารถทำได้อยู่แล้วแม่ทัพสองเนี่ยถ้าเกิดตรงนั้นเป็นกฎอัยการศึกทำได้อยู่แล้ว แต่ว่าท่านก็เข้าใจอยู่แล้วว่าท่านยังไงท่านก็ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ มีหลายเรื่องที่เรายังคุยกัน แล้วก็หลายเรื่องที่เราดำเนินการกันเนี่ย อย่างแถลงการที่ออกมาเนี่ย วันที่ไปถวายพระพรวันที่3เนี่ยเราก็มากลับมาคุยกันที่นี่นะครับ ก็มีทั้งอธิบดีกรมสนธิสัญญา มีปลัดกระทรวงต่างประเทศนะครับ มีแม่ทัพบก มีรัฐมนตรีช่วยมีผมมีท่านนายกมีหลายคนนะครับ เพราะฉะนั้นในการทำงานเนี่ยเราทำตลอดเวลาอยากจะเรียน แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราไม่ได้แสดงอะไรออกมา นั่นคือเราไม่ได้ทำงานนะครับ ผมก็เดินทางตลอดนะครับ ก็คุยกับแต่ละส่วนที่เกี่ยวข้องตลอดนะครับทั้งในทั้งนอกประเทศ ก็อยากให้เข้าใจตรงนี้ให้ตรงกัน และผมอยากขอความร่วมมือให้ช่วยกันนะครับ วันนี้ จะออกมาถล่มหรือด่าหรือว่ารัฐมนตรีกลาโหมหรือว่าใครไม่เป็นไร แต่อย่าให้มันเกิดผลกระทบกับประเทศชาติ และผมคิดว่าเรื่องนั้นสำคัญที่สุด และผมเชื่อว่าสื่อมวลชนทุกคนก็มีความรักในประเทศก็น่าจะมีส่วนช่วยนะครับระมัดระวังเรื่อง fake news นิดนึงนะครับ